ครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการ วันนี้สอสลาเงียบเหงา เดี๋ยวขออนุญาตถอดผ้าออกก่อนนะ เสียงไม่ชัด มาอยู่ในบ้าน ก็ เมื่อวานนี้ที่พูดถึงเมื่อคลิปที่แล้วที่พูดถึงมะพร้าวที่เอามาจากบ้านไร่คอนทราย อย่าลืมไปกด ติดตามกดถูกใจด้วยนะบ้านไร่คอนทรายตามดูกันด้วยนะ มะพร้าวเอามาเจ็ดลูก นะฮะเดี๋ยวจะมาทำแต่ลูกเนี้ยเบาไม่ไม่รู้ว่าใช้ได้ป่ะเดี๋ยวจะลองดู เมื่อคืน เมื่อคืนทำไปแล้วสองปอกไปแล้วสองเดี๋ยว วันนี้จะมาปอกอีกห้า นะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่ปอกไว้แล้วสองลูกเมื่อคืนนี้กลับมาก็อยากจะทำก็เลย ทำไว้ปอกไว้แค่สองลูกก่อน เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยครับสองลูก ส่วนอันนี้ที่ทำไว้ประมาณเดือนละ เดี๋ยวจะปอกเพิ่ม โอเค ก็มะพร้าว มีด แล้วก็ขวดเดี๋ยวใส่น้ำ มือใหม่มือใหม่มือใหม่อยากจะลองดู เดี๋ยวเรามาเริ่มปอกกันเลยดีกว่าทีละลูก ปอกก็ไม่ยาก นะ มะพร้าวแห้งๆอ่ะง่าย เนี่ย นะ จิกลงไป จิกลงไปให้ถึงให้สุด เป็นทางมันจะถ้าเกิดว่าสุดแล้วเนี่ย เวลาแกะจะง่ายนะ นะฮะ ครับ ใครๆก็ปอกได้ เอาวันนี้โชคดี โชคดีตรงที่ว่าบางลูกมีหน่อนี่ออกมาแล้ว อ่าฮะ นะครับ โชคดีมาก มีหน่อแล้ว ออกมาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะปอกเปลือกเดี๋ยวจะดู โอเคเดี๋ยวดู ต่อไป อ่าโอเคทีนี้ เราปอกเปลือกแข็งๆตรงนี้ออกหมดละเห็นไหม ก็คือผ่าผ่าจากเนี้ย จิกลงไปจิกลงไปจิกลงไปไม่ต้องให้ตรงก็ได้จิกไปแล้วงัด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 แต่ระวังมือนิดนึงถ้ามีดมันบางทีมีดมันคม ก็พอเรียบร้อยใช่ไหมให้รอบเลย มันก็จะปอกง่ายฮะเดี๋ยวเรามาปอกกันเลยห้าลูกโอเค โอเค นี่ ห้าใบ เรียบร้อย นะครับแต่อันเนี้ยถือว่าโชคดีตรงที่ว่ามันมีบางลูกที่ที่ที่หน่อออกแล้ว นะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอ่อจะต้องปอกเปลือก อันเนี้ยออกอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมแต่ครั้นี้ปอกเปลือกเนี่ยจะไม่จะไม่ขัดกะลานะเพราะว่าถ้าปอกปอกแล้วขัดกะลาเนี่ย ถ้ามันแห้งมากๆหรือโดนแดดเนี่ยมันจะทำให้กะลาแตกไม่สวย ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะทำแค่ ปอกเปลือกอันนี้ออก แล้วก็ ไปแช่ไปแช่น้ำไว้ โอเคเดี๋ยวเรามาปอกเปลือกตัวนี้กันก่อน นี่ครับ ก็ปอกออกมาอย่างจากจากอย่างนี้ แล้วก็ปอก ออกไปแค่นี้พอ อันเนี้ยถ้ามีหน่อแล้วก็ระวังสักนิดนึงเผื่อว่ามันจะมีรากออกมาเห็นรากไหม เนี่ยเนี่ยขาวๆเนี่ยเผื่อว่าจะมีรากออกมาก็ต้องระวังสักนิดถ้าไปโดนรากแต่ขาดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แต่ เดี๋ยวจะปอกอีกสี่ลูกเพราะมันมีอยู่เหลืออีกสี่ลูก ก็มา เสร็จแล้วก็จะทำแบบนี้คือคว่ำเอาไว้เอาน้ำใส่นะ น้ำใส่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำ เดี๋ยวทำให้เสร็จทั้งหมด เนี่ยแค่นี้เอง ครับ ถ้าเราจะบังคับทรงเราก็เจาะรูเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวปอกอีกที่เหลือก่อน โอเค นี่ก็เวลาเติมน้ำ จุ่มแค่ปลายพอ เนี่ยเอาแค่ปลายพอนิดนึง อ่าจุ่มแค่ปลาย แค่ปลายเห็นไหมครับ เนี่ย น้ำแค่จุ่มแค่ปลายไม่ต้องไม่ต้องทั้งลูกนะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปเลย โอ้โหเอาหกว่ารีบไปหน่อย ขออภัย วันนี้วันที่สิบแปดตุลาคม ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเดี๋ยว อัปเดต ให้ดู นะครับ อีกนิดนึง ลอมงอก นะฮะ โอเค ส่วนอีกอันนึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำจะเจาะรูแล้วให้หน่อตัวเนี้ยโผล่ออกมานะครับ จะโผล่มาแบบไหนต้องดูทรงก่อน เดี๋ยวดังนั้นเราลากันแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ หากชอบ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ ที่สำคัญก็คือกด Subscribe ให้ด้วย นะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมทำคลิปแบบเนี้ย หรือว่าคลิปเกษตรหรือว่าคลิปอะไร คือมือใหม่หมดเลยทั้งเกษตรทั้งการทำมะพร้าวบอนไซ คืออยากจะลองทำมีเวลาว่างอะครับนะครับ โอเค งั้นลากันตรงนี้เลยแล้วกัน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดี